สวัสดีค่ะฮัลโหลมาแล้วค่ะ พวกเราจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้นะ เราจะมาอัปเดตซีรีส์ใหม่ที่น่าดูมากมาแรง่มาก
อืม ใช ใช
คือห้ามพลาดเลยเพราะว่าเราดูแล้วเราแบบเมื่อคืนฉันนอนตี 2พูดด้วยความสัตย์จริงด้วยความซื่อสัตย์เลยว่ามันสนุกแล้วฉันก็ติดมากค่ะเรื่องที่เราจะมาแนะนำนะ
่ อืม
คือเรื่อง Begin Again2020 เย้ สนุกมากก่อนอื่นเลยค่ะ
อื ม
ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ห้ามพลาด มาดูกันจ้านะ ไม่ต้องมาอวดเคสโทรศัพท์ใหม่
<giggles> ชอบมากเลยอันเนี้ย
Begin Again Begin Again 2020 นะคะ
<chuckles>
เป็นหนัง Mango TV ใครว่างหรือว่าใครเป็นสายซีรีส์ต้องดูเลย Begin Again นะคะ ในโซเชียลนะ มีคนตัด short cut ลงเยอะเลย
อืม
สนุกมาก พระเอกบอกเลยว่า โอ้โห หล่อทะลุจักรวาล หล่อทะลุแมสอีกแล้วคนนี้
ใช่
กงจวิ้นค่ะ กงจวิ้นรับบทเป็นหลิงรุ่ย
อืมหมอหลิงของเรา
หมอ คุณหมอนะเป็น
อืม
หมอศัลยแพ
ใช
ทย์ใน่โรงพยาบาลแมส
คาแรกเตอร์ของพระเอกก็คือแบบใจดีอบอุ่น
หมอไงใช่
เรียบร้อยหล่อนิ่งโอ้
แบบสุภาพฉลาด
ย
หน้าตาดี
เอ
หุ่นดี
อ
สมองดี อันนี้แหละพ่อของลูกเลย เป็นคนผู้ชาย perfect อะ
แน่นอนเลย
perfect man ที่เป็นแบบต้นฉบับพ่อของลูก
ใช่ perfect มาก จิตใจดีอย่างนี้
ส่วนนางเอกนะคะ
อืม
ฉันชอบนะ ฉันชอบแบบนางเอกบุคลิกแบบนี้มาก
อ่า
โจอุ๋ยถงค่ะ รับบทเป็นลู่ฟังหนิง
อืม อ่า
ก็คือฉันชอบมากเป็นผู้หญิง fierce fierce อะ
คุณหนูตระกูลลู่อา
เป็นคุณหนูตระกูลลู่ฉันเป็นคุณหนูตระกูลหลี่
เป็นแบบมหาเศรษฐีอะไรประมาณนี้อืม
ใช่รวยมาก เป็นเหมือนท่านประธานที่เป็นผู้หญิงเลยอะเป็นเห่ล่าต้าผู้หญิงอะมั่น่ใจในตัวเอง
ใช ใช่ ใช อืม
สวย ทำงานเก่งฉลาด
อืม
แต่ไม่มีแฟนเก่งทุกอย่างเลยนะ
อา อา
ไม่มีแฟน ไม่มีความรัก ลูกน้องในบริษัทนี่นะ กลัวนางหมดเลย
อืมใช่นางจะเก่งมาก
เป็นผู้หญิงแบบเป๊ะเวอร์เลยพระเอกคือความจริงเราคุ้นหน้าเขามามาก เพราะว่าเขาอะดังมาจากหลายเรื่องเลยนะพระเอกนะคะ
อืม
กงจวิ้นนะ เป็นพระเอกนี่
อา
เกมรักข้ามมิติ อันนี้ดังมาก
ใช่
Flavor is yours หวานนักเมื่อรักหวนคืน
อ
ชื่อืเรื่องนะจ๊ะ
มโอ้อันนี้ก็สนุกมากใช่
จนตอนนี้มาเล่นบทหมอ ก็ต้องบอกเลยว่า
อืม
ฉันอยากเป็นคนป่วย <coughs> ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย
เขาเป็นหมอศัลยแพทย์
ไม่ต้องมาผ่าชนะฉันพูดเล่น <laughs> จะเกี่ยวเดี๋ยวจะไปกิน
<chuckles>
ยาอมก็พอไม่ไปโรงพยาบาลแล้วไม่เอากลัว
อา อา อาจะ
พระเอกเป็นคุณหมอที่บอกเลยว่า perfect man มากอยู่ในโรงพยาบาล
ใช่ใช่
นางเอกเนี่ย มีบริษัทเป็นของตัวเองที่ใหญ่โตเป็นคุณหนูคุณหนูตระกูลลูกวันหนึ่งเนี่ยคืออายุเขาก็เดินมาถึงในจุดที่ว่าต้องมีครอบครัวได้แล้ว
อืม อืม อา อ้อ ใช่
พ่อของนางเอกก็คือเหมือนสบประมาทแหละลูกอะ่ะเก่งทุกอย่างดีทุกอย่างแต่ทำไมไม่มี
อืม อืม ไม่มีแฟนอา
ครอบครัวไม่มีลูกคนอื่นอ่ะมีกันหมดแล้วเธออะเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
อืม อืม
แค่มีลูกแค่มีสามียังทำไม่ได้เลย คุณพ่อ มีสามีไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณพ่อนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ไม่ได้ว่าเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แบบว่าติ้งเอาคนนี้ค่ะไม่ใช่นะพ่อมันยากนะจ๊ะ
<chuckles> อืม ซิสยังไม่มีเลยนะคะคุณพ่อค่ะ
คุณพ่ออย่ามาสบประมาทบางทีฉันอาจจะอยากอยู่เป็นโสดตลอดไปเพราะเนื้อคู่ฉันอาจจะเป็นคนต่างชาติ
<chuckles> เออ อยู่ในทีวี <laughs>
ชาติหน้าเนื้อคู่ฉันเป็นคนต่างชาติชาติหน้าคุณพ่อมันยากอ่ะเป็นอย่างนี้
เนื้อคู่อา อืมอา อืม
นางเอกก็นางเอกไม่ได้คิดเหมือนเราว่ามันยากนางเอกคิดว่าง่ายนิดเดียวนะหลงอี้ง่ายมาก
อา อาแล้วก็ บังเอิญเขาอะต้องไปที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมเพื่อนที่กำลังเกิดลูก
ใช่ ด้วยวัยไงเพื่อนอะมีลูกกันหมดแล้วนางเอกความจริงอะมีเขาเรียกว่าทัศนคติว่าก็แค่ไปหาผู้ชายที่หล่อแล้วก็เก่งแล้วก็นิสัยดีเอามาเป็นพ่อของลูกแค่นั้นจบ
อ้ออาเป็น อืม ใช่ ใช
แค่อ่ยากมีลูกไม่ได้อยากมีสามีแค่นี้
สามี อาอืม
บังเอิญเหมือนที่ซิสเล่าให้ฟัง
อืม
ไปโรงพยาบาลเพื่อนคลอดลูก
อา ใช่
ก็เลยไปเจอ กับนี่
คุณหมอคนนี้แหละอ
หมอหลิงรุยหลิงรุยหรือว่าอีเชิงหล่อมาก
ื ม อื ม
ก็เลยแบบว่าผงะเข้าไป
อา
คนนี้แหละ ฉันล็อกเป้าไว้แล้วเธอคือพ่อของลูกอย่างนี้ตอนนี้ถ้าเป็น
ใช่เลย ใช่
sniper นี่สีแดงอยู่ตรงนี้แล้วว่าแบบฉันพร้อมยิงเธอคือพ่อของลูกอะไรแบบเนี้ยพระเอกไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
<chuckles> อา ใช
แต่แบบว่าดวงเข้าข้างนางเอกแหละดว
่ อาอื
งนะดวงคนเรามันจะได้
ม อา
นะอย่างนี้ คือ น้าของพระเอกอะค่ะด้านไปยืมเงินเป็นหนี้อะแหละเป็นหนี้กับคนในครอบครัวของนางเอกนางเอกก็เลยแบบว่าโหเข้าทางมากเลยอะฉันเนี่ยคนฉลาดซะด้วยสิตริง
อืม อืมอา ใช่ ใช่เออ
เธอไม่ต้องใช้หนี้
อ
เธอืแค่มาแต่งงานกับฉันก็พอ
ม เอาตัวเธอมา
คนรวยนี่มันทำได้ทุกอย่างเลยนะต่อจากนี้ฉันจะตั้งใจทำงานแล้วก็เราจะทำเหมือนนางเอกกันเป็นสัญญานะเป็นการเซ็นสัญญาแต่งงานว่า1
<laughs> อืม
ปีเธอมาแต่งงานกับฉันปีเดียวก็พอเพราะนางเอกแค่อยากมีลูก
อา ใช
แต่ไม่ได้บอกเขานะว่าเธอต้องมาเป็นพ่อของลูกให้ฉันไม่ได้บอกแค่แบบหลอกว่ามาแต่งงานกันไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรเกินเลยแต่งงานเฉยๆนอนจับมือ
่ อาไม่ได้บอกไม่ได้บอก เออเออ อืม อืม อา
หลอกหลอกหลอกเขาหลอกเขามาจริงๆแล้วพระเอกก็ไม่ยอมหรอก
อา ใช่ พระเอกก็มีศักดิ์ศรีของเขาไงเขาเป็นหมอเลยนะ
เป็นหมอใช่อยู่ดีจะมาแต่งงานใช้หนี้ให้น้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าเขาอะบังเอิญไปเจอรูปของนางเอกตอนเด็ก
มันเป็นอย่างนี
เอ้อเมื่อก่อนเคยมีอดีตร่วมกันตอนเป็นเด็กประถม
ชีวิตจริงตอนนี้เพื่อนประถมของฉันตอนนี้นี่คือแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วจำหน้ากันไม่ได้แล้วนะ
เออ <laughs> อา บังเอิญไปเจอว่าเด็กคนนั้นน่ะคือแบบเออเขาก็คือแบบอยู่ด้วยกันมาตอนประถมแล้วก็แบบชอบนางเอก
คือนางเอก นะ
นางเอกก็นิสัยเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ชอบเอาเงินฟาดหัวคนอื่น
เธอเอาเงินฉันไปหมดเลยฉันเอาเงินให้เธอหมดเลย
นางเอกเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพยายามจะเอาเงินล่อเธอมาตั้งแต่เด็กแล้วเธอไม่ติดกับไง
อา อาแต่เธอไม่เอาเออ
โตมาอะไรวะ
พระเอกก็เอาเงินทิ้งหมดเลยแบบไม่เอาฉันไม่เอาเงินของเธออะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เก็บเหรียญเหรียญหนึ่งไว้ แล้วก็รูปของนางเอกเก็บไว้ก็คือพระเอกก็เลยโอเคยอมตกลง
อ่า ใช่
เพราะว่าก็ชอบเด็กคนนี้แล้วก็รู้ว่าอ๋อเด็กคนนี้แหละคือนางเอก
พอแต่งงานกันยิ่งสนุกไปใหญ่เลยอ่ะ
ใช่โอ้โฮเข้มข้นเรื่องนี้เข้มข้นจริงๆเลยนะ
มันเข้มข้นแบบสนุกแบบตลกด้วยนะเพราะว่า
เออ ตลกตอนนางเอกตลกมากเลยนะ
นางเอกอ่ะ พยายามคือเขาพระเอกพอแต่งงานกันแล้วอ่ะพระเอกก็คือนอนพื้นไง
อืม อาสุภาพบุรุษไงปูผ้านอนพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่นอนพื้นนางเอกก็พยายามตกเตียงทุกวันเลยเดี๋ยวเอะอะตกเตียงเอะอะ
อา อา อา
นางจะเผด็จศึก
ทำทุกวิถีทาง
อยากมีลูก
เอายาผสมซุปไก่ให้พระเอกกินอะไรอย่างงี้เพื่อ
ต่างๆแล้วยังภารกิจยังไม่ mission ก็คือเราต้องไปลุ้นกัน
ใช่ ใช
ต้อ่งไปช่วยนางเอกเชียร์นางเอกพระเอกมีเหตุผลที่ไม่ยอม่มีลูกกับนางเอก
อืมงั้น ใช
เพราะว่านางเอกไม่ได้มีความรักไม่ได้อยากจะมีลูกไม่ได้มีความเป็นแม่ของลูกพระเอกเป็นคนอบอุ่นไงนางเอกไม่รู้ฉันจะทำภารกิจให้สำเร็จอย่างเดียว
ใช่ อืม อยากมีลูกอย่างเดียวนั่นแหละไม่อยากมีสามี
ใช่ สนุกจังเลย
แต่สุดท้ายก็แอบรักสามีตัวเองเออ
นี่คือมีความรักเกิดขึ้นแล้วไงก็ต้องไปดูไปคอยลุ้นกัน
ใช่ แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเออ
ข่าวนางเอกก็มีคนมาชอบเหมือนกันเพราะนางสวยนาง่เก่งซึ่งก็เป็น
ใช อืม
คนสนิทที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เกิด
ใช่ใช่เป็นฐานะอานะ
ตั้งแต่เด็ก เป็นเหมือนแบบลูกบุญธรรมคนในครอบครัวแหละ
อ่า ใช่
น่าพระเอกอย่าเล่นตัวเยอะเราน่ะ
อ๋อ โอ้พระเอกแบบหึงรุนแรงมากเลยนะคนเนี้ย
บ้า ปากบอกไม่รักแต่หึงเขาไม่ได้นะเข้าใจไหม
อืมสนุกเข้มข้น
เห็นไหมสนุกจริง
อบอุ่นเข้มข้น
ตลก
อือหือ
โรแมนติก
ตลกมากด้วย comedy สุดเลย
รักด้วยหึงกันหึงกันแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยสนุกอ่ะ
อ๋อซีรีส์มาแรงมากเลยนะ
ใช่สนุกฉันชอบ
อืมกระแสดีมากเรื่องเนี้ย
Mango TV หรือดูข้างนอกก็ได้เอาที่สะดวกเลยนะ
อืม อืมซีรีส์จบแล้วแต่ต้องดำน้ำดูใช่ถ้าดูแมงโก้ถึง24ซับไทยนะ
แต่ถ้าดูดำน้ำดูจบได้แต่ไม่เป็นไรของแบบนี้เราดูดำน้ำได้นะ
อ่า ได้
ฉันว่าฉันดูแบบผ่านๆได้
ไม่ได้แบบเรื่องราวอะไรที่มันแบบซับซ้อนมากเกินไป
แค่ไปเป็นกำลังใจให้นางเอกก็พอว่าเอาวะมันต้องได้แล้วนะมันต้องได้แล้วนะอย่างนี้
เออ อืมอืม อืมอืมอืมแต่เห็นว่า21นะ
จะเหรอจะเหรอ
เออ เออ
ไปดำน้ำทุกคนไปลุยเรื่องนี้บอกเลยว่าแนะนำ
อืม
Begin Again 2020 นะดูได้ในหลายๆช่องทาง Mango TV ก็เป็น
อ่า
Official ที่
ใช่
ก็ไปดูกันได้มีแปลหลายภาษาจะดูภาษาโปรตุเกสก็ได้ไม่ว่า
ใช่ เออ
เดี๋ยวคลิปหน้านะน้ำตาลก็จะมีอีกเรื่องนึงมาแนะนำเหมือนกันเอาไว้ถ้าแบบว่าดูสลับกันดูสลับกันนะ
อืม ใช
อีกเรื่องยังไม่บอกเรื่องอะไรเป็นความลับ
่ เอ อ
ไว้รอดูกันเองวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊าย
เดี๋ยวมาดู